มอนสเตอร์มาสเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat แล้วนะ วันนี้ก็จะมารีวิวเปลี่ยนเรื่องบ้างเนาะจากฟิลดิจิมอนโปเกมอนมาเป็น Monster Hunter Builder มันคือ Capcom Figure Builder Volume ยี่สิบ นี่ Volume ยี่สิบ จะเป็นของ Monster Hunter Rise นะครับ ก็จะมี หก ตัว แล้วก็จะมี part เสริม เพื่อไปต่อเป็นตัวใส มาแกะกันเลย ชึบ อันนี้ก็จะบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ได้กรีดแปลว่าเราได้ครบ ทุกตัวพร้อม part ไปประกอบเป็นตัวใหม่ตัวหนึ่ง ชึบ อ่า ก็จะเป็น อันนี้ ก็ อ่า เนี่ย ก็จะเห็นอยู่ว่า มันจะเป็นรูปนี้ อามูดอน คอสฮารัก ลาทารอส นี่เอเปก อันนี้เอเปก อาซูลอส นี่ อันนี้ก็รอยัลหรือดอท โอเค อันนี้ก็เอเปกกินโอกา ไม่รู้ว่าของนี้เป็นอะไร แกะเลย ชึบ นี่แล้วก็กรีดฝั่งนี้ ชึบ อันนั้นก็คือลาทารอส อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือฐาน ฐานที่เอาไว้ต่อตัวอีกตัวหนึ่ง แยกไว้ก่อน ส่วนอันนี้ก็คือฐานของตัวลาทารอสเอง ซึ่งอันนี้มันปีกมันจะ นี่ เห็นไหม อันนี้ลายปีกมันจะ ชัดเลยนะว่าจะเห็น เป็นลายแบบ เป็นท่าโฉบ ท่าโฉบ อ่ะ แล้วก็ มีแท่งนี้ไว้ใส่กับฐาน เราก็ปักเลย ปักที่ก้นนี้ เชิบ ปักเข้าไป แล้วก็ปักเข้าฐาน คือฐานต้องปักเข้ารูนี้ รูกลางมันจะเป็นรูทะลุอะ ต้องปักรูนี้ รูข้างๆรูกลาง นี่ เรียบร้อย นี่ โอเค กล่องนี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ เชิบ กล่องต่อไป เอ๊ะ โอเค กล่องต่อไปก็จะเป็น อ่ะ มีขามาข้างเดียว
อืม
แล้วก็เป็นนี่ Royal Ludroth อธิบายก่อนตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นมอนหลักลาทารอสลาทารอสเป็นมอนหลักแบบพ่นไฟเป็นมังกรไฟ บินที่มีมาตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคนี้ก็ยังมีอยู่ เป็นตัวที่มาออกทุกภาค ส่วน Royal Ludroth นี่เป็นแบบ มันมาตอนภาคที่เริ่มมีน้ำอ่ะ ตัวนี้มันเป็นแบบมังกรน้ำมังกรฟองน้ำ เออ เวลามันโมโหปุ๊บตรงนี้มันจะพองออกมา
อืม
เชิบแล้วก็มีแบบเป็นรูดอเป็นแบบลูกน้อง ถ้ามีคำว่า Royal คือเป็นตัวใหญ่ เชิบแต่ตัวนี้คือคือ detail มันจะไม่ได้เป๊ะเหมือนเหมือนแบบอันตัวที่เป็นแบบ builder ตัวใหญ่นะ แต่ว่ามันจะแบบมีความแบบเออเลอะๆนิดนึง แต่ก็มองไกลๆก็สวยแล้วก็เอามาปะชุบ นี่เรียบร้อยอ่านี่ปึ๊บร้อนนี่ก็เป็นแบบมันมังกรน้ำชอันต่อไป ก็จะเป็นตัวอะไรนะชึบอ่า อันนี้คือ
มีชิ้นส่วนอ่ะ
ชิ้นส่วน อันนี้มันคือมิซึเนะอ่ะมิซึเนะแต่งงว่าปกติชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนที่ต่อแล้วได้ตัวในในชุดเนี้ย แต่เนี้ยไม่ใช่ชุดนี้ เหมือนจะไม่ใช่ เป็นตัวอื่น อ่า นี่คือ เอพิกอัสลอสถูกไหมใช่อัสลอสแหละเอาให้ดู ตัวนี้มาแบบสอง part ง่ายๆ ตั้งเลยจบ อ่าอัสลอสเป็นนี่ คือปกติอัสลอสมันจะเป็นสีแบบอ่อนกว่านี้ อันนี้เป็น Apex เป็นร่างแบบร่างร่างแบบเหมือนกับผีๆหน่อยอะร่างเทพแต่เก่ง เก่งขึ้น สีมันก็จะดูแบบช้ำๆนิดนึงอะอืมมือจะแดงๆมีแบบเส้นเลือดนี่เป็นร่างเอเปกที่มันมีในภาคของ
อืม
Monster Hunter Rise ชุบปึ้งวางก่อนต่อคือในกล่องนี้มีเอเปกอยู่สองตัว ก็มีจินโอกาสีเหลือง ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้อุ้ยอันนี้มันเปิดเฉยเลย อ๋อ ได้กอส กอสฮารัก กอสฮารักก็เป็นมอนใหม่ของภาค Monster Hunter Rise ในกล่องนี้มีมอนใหม่สองตัว มีเอเปกสองตัว มีมอนเก่าสองตัว ชึบ อืม ตัวนี้ก็คือแบบ เหมือนตอนแรกมันจะเป็นมือสีแดงๆใช่ไหม แล้วอยู่ดีก็พอโมโหก็จะเป็นแบบน้ำแข็งมาคุมที่มือกลายเป็นดาบ ตัวนี้เท่ดี ตัวนี้เป็นยักษ์
อืม
ดีไซน์ยักษ์ยักษ์ญี่ปุ่น ยักษ์น้ำแข็ง ชู กอสฮารัก การสู้ตัวนี้ก็สนุกดี เท่
ผมยาวใช่
เออ ตัวนี้สวยนะ ตัวนี้สีสวย ตัวนี้ดูสมบูรณ์เมื่อเทียบกับแบบตัวอื่น ต่อมา เหลือสองตัวแล้ว ไม่เอเปกก็มอนใหม่ ซึ่งก็คือหน้าเอเปก เอเปกจินโอกา เอเปกจินโอกาคือ จินโอกาที่ที่อัปเกรด ให้เก่งขึ้น เชิฟ นี่เป็นจิน สีเหลือง เอาจริงๆสีเก่าสวยกว่า สีเหลืองมันไม่ค่อยสวยเลย
อืม
ดูด่างๆไงก็ไม่รู้ จินโอกาเป็นหมาป่าไฟฟ้า เป็นตัวที่ชอบมากเลย เคยเห็นตัวขนาดไซส์จริงอยู่ที่ Universal
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่มาก นี่ หมาป่าสายฟ้าคลั่ง ตัวนี้มันจะเรียก เรียกไอ้นี่มาหิ่งห้อย มาระเบิดใส่ ทุบ ต่อมา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือ อัลมูดรอน เป็นมอนใหม่ ของภาคนี้ มี คอนดินตัวเบิ่มเลย นี่อัลมูดรอน เฮ้ย ตัวใหญ่จัด
อืม
ถ้าใครแรนดอมแล้วได้ตัวนี้คือคุ้ม ก็คุ้มสุด ดูดิ
อ่าตัวใหญ่สุดเลย
โห เออตัวนี้สู้สนุกมากเลย ตัวนี้มันจะเป็นแบบมังกรแบบโคลนอ่ะ
อืม
มันจะแบบเหมือนอยู่ดีก็เรียกโคลนเป็นคลื่นมาใส่เรา โอ้ย ตัวนี้สวย ดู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 ที่แบบ
อืม มีโครน
เออ ตรงนี้ละเอียด ตรงนี้ละเอียด เหมือนแบบเป็นโคลนเกาะอยู่จริงๆ
ใช่
นี่ให้ดูเกล็ด
อืม
เออ คือยี่ห้อเนี้ยคือ capcom ทำออกมาดีแหละ คนก็ชมว่ามันเป็นแบบ ของละ สองพัน ที่ ที่ใช้ได้ อ่า แล้วเขาก็ อันนี้มันคือตัวค้ำอ่ะ มันไปค้ำหางเหรอ เหมือนจะเป็นค้ำหางนะ ให้หางมันไม่ตก แต่เรา เราต้องลองกะก่อน อย่างนี้ อย่างนี้ ชึบ เหมือนตัวนี้จะเป็นตัวค้ำของ ของหาง อะไรอย่างเงี้ย ให้ ให้มันไม่ตก
อืม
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 ค้ำอย่างนี้แล้วกัน คราวนี้มันต้องค้ำในดิ เออ นี่เลย ก้าวมาเลย ชึบ อ่ะ นี่แหละ ชึบ โอเค อ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ ขามันก็จะเกินเกินมานะ เพราะตัวมันใหญ่มากเลย โอเค ครบ หกตัว
แล้วชิ้นใสๆอ่ะ
ครบหกตัวแล้วก็ชิ้นใสๆเนี่ย มันจะมาประกอบกันเป็น มิซึเนะแน่เลย นี่เป็นหาง นี่เป็นหัว มิซึเนะ มิซึเนะคือตัวที่เรามีแล้ว นี่หัว แล้วก็นี่ตัว เชฟ แล้วก็ อันนี้เป็น น่าจะเป็นมือ มือข้างหนึ่ง แล้วก็มีมืออีกข้างหนึ่ง แล้วก็มีฐานกับเสา ฐานกับเสา ชึบ ปักก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นหัวใช่ไหม ชึบ นี้ แล้วหางก็มาต่อนี้ ชึบ อ่ะ แล้วหัว หัวเกะกะ แล้วอันเนี้ยมันจะเป็นต้องไป ไปเสียบให้เข้ากับอีกฝั่งหนึ่ง เอ้ย เอาอันนี้มาก่อนแล้ว อันนี้เสียบเข้าไป และไอเนี้ยต้องเสียบเข้าไปในรูให้ตรงกับรูข้างในนู้น
อืม
เดี๋ยวนะมันทิศไหนเอาทิศนี้ ชึบ โอ้ยากอีกแล้ว โอเค ปึ๊บ แล้วก็เอาหัวใส่ หัวแบบ เหงียน อ่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นที่ตัว กลางตัวมันจะมีหมุด กันร่วง เสร็จปุ๊บก็ปักเข้าไป ให้โดนสามอันนี้ อ้าว อ้าว โอเค ชึบ อ่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ มิสนิ มันดูแบบปากกลางไว้อะทำไม
อืม
ถอยไปหน่อย โอเค ไว้แถวนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค อืม เป็นมังกรฟองสบู่ เออ ใช้เมือก คือถ้าเกิดเราไปโดนแบบฟองมันก็จะลื่น ตัวนี้สวยสีชมพูเลย
อืม
ชุบครบแล้วกับเซตนี้จริงๆก็คือสวยงาม ตามที่บอก ออกมาเป็นร้อยตัวแล้ว เดี๋ยวก็มีอีก ไว้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สำหรับช่อง Monster Master ไว้เจอกันรีวิวนะครับ บ๊ายบาย